10 อันดับประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกที่หลายคนไม่เคยรู้ มีประเทศมากมายกว่า 200 ประเทศที่มีอยู่บนโลกใบนี้ และเราค่อนข้างแน่ใจว่าคุณอาจเคยได้ยินชื่อประเทศส่วนใหญ่ตามข่าวต่างประเทศกันมาบ้างแล้วก็ตาม ซึ่งประเทศส่วนใหญ่ที่เราเคยรู้จักส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประชากรเป็นหลักล้านขึ้นไป แต่คุณอาจไม่รู้เลยว่ายังมีอีกหลายประเทศที่มีประชากรเพียงนิดเดียว และมีพื้นที่อาณาเขตเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ และในคลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 10 ประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ที่หลายคนไม่เคยรู้ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 พาเลา ขนาดพื้นที่ 177 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นประมาณ 459 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 21,347 คน สาธารณรัฐพาเลาเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะซึ่งมีขนาดแตกต่างกันประกอบกันมากกว่า 300 เกาะทั่วประเทศ ประเทศพาเลาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สุดมหัศจรรย์แห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ มันเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างใฝ่ฝันที่จะมาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต ภูมิประเทศปกคลุมไปด้วยป่าฝนที่มีสัตว์และพืชพันธุ์มากมาย นอกจากนี้บริเวณทะเลรอบเกาะยังเป็นที่อยู่อาศัยของฉลามกว่า 130 ชนิด จุดที่น่าสนใจที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศนี้ก็คือ ในทะเลสาบของประเทศนี้จะมีแมงกะพรุนมากกว่า 2 ล้านตัวอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะทำอันตรายเรา เพราะมันจะไม่ทำร้ายเราครับ อันดับที่ 9 นิวย ขนาดพื้นที่ 100 ตารางไมล์ หรือคิดเป็น 2,601.46 ตารางกิโลเมตร นิวยเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในแถบโอเชียเนีย ถึงแม้ว่าภูมิประเทศของที่นี่จะดูสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก แต่นักท่องเที่ยวกลับไม่นิยมที่จะมาเที่ยวที่ดินแดนแห่งนี้ ดังนั้นเมื่อประเทศขาดรายได้ที่จะเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เงินที่ได้รับเข้ามาส่วนใหญ่จึงมาอยู่ในรูปแบบของการช่วยเหลือจากต่างประเทศ ซึ่งส่วนมากได้มาจากประเทศนิวซีแลนด์ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมืองหลวงของประเทศนี้เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรเพียง 600 คนเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะมีคนอยู่จำนวนน้อย แต่เมืองหลวงของที่นี่ยังมีสนามบินและซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีซูเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองหลวงที่เดียวเท่านั้น อันดับที่ 8 เซนต์คิตส์แอนด์เนวิส พื้นที่ขนาด 104 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นประมาณ 261 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 52,329 คน ดินแดนแห่งนี้ประกอบไปด้วย 2 เกาะ นั่นก็คือเซนต์คิตส์แอนด์เกาะเนวิส สำหรับรายได้หลักของประเทศนี้มาจากการขอรับสิทธิ์การเป็นพลเมืองของประเทศนี้ โดยมีเกณฑ์สำคัญอยู่ 2 ข้อคือ คนที่จะได้สิทธิ์ที่ต้องการเป็นพลเมืองของที่นี่จะต้องใช้เงินกว่า 250,000 ดอลลาร์ในการลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำตาลของประเทศนี้ จากนั้นก็จะได้รับสิทธิ์การเป็นพลเมืองของเซนต์คิตส์ แต่ถ้าหากไม่ต้องการลงทุนในอุตสาหกรรมน้ำตาลก็ยังมีทางเลือกอื่น อย่างเช่น นำเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่น้อยกว่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐบนทั้งสองเกาะของประเทศนี้ อันดับที่ 7 The Principality of Hutt River หรือเขตปกครองตนเอง Hutt River มันมีพื้นที่ 29 ตารางไมล์ หรือคิดเป็น 75 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 30 คน เขตปกครองตนเอง Hutt River ดินแดนแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็น micronation ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่ออยู่ในจังหวัดเดียวกันในประเทศออสเตรเลีย มันถูกก่อตั้งโดยเลโอนาร์ด คัสลีย์ผู้ที่ประกาศว่าฟาร์มของเขาเป็นรัฐอิสระที่ถูกจัดตั้งขึ้น และเป็นอิสระจากการปกครองของออสเตรเลีย และถึงแม้ว่าประเทศนี้จะไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่าเป็นประเทศหรือรัฐอิสระก็ตาม แต่ดินแดนแห่งนี้กลับมีสกุลเงินเป็นของตนเอง รวมทั้งสแตมป์และพาสปอร์ต ซึ่งเอาไว้ใช้ในประเทศตนเองอีกด้วย โดยในพื้นที่ส่วนต่างๆ ในอาณาเขตแห่งนี้ นักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาก็จะเห็นรูปปั้นแกะสลักครึ่งตัวของเจ้าชายเลโอนาร์ดแห่งฮัต ซึ่งสามารถพบเห็นกันได้ทั่วไปในเมืองแห่งนี้อีกด้วย อันดับที่ 6 ทูวาลู ขนาดพื้นที่ 10 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นประมาณ 426 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ 19,959 คน ทูวาลูเป็นหนึ่งในประเทศที่เล็กที่สุด และยากจนมากที่สุดในโลก ด้วยความที่ประเทศเป็นประเทศที่ยากจนทำให้ขาดงบประมาณในการสร้างสาธารณูปโภคที่เหมาะสม ทำให้ประเทศแห่งนี้ไม่เหมาะสมแก่การท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศแห่งนี้จึงอยู่กับการหารายได้ผ่านการให้เช่าโดเมนอินเทอร์เน็ตที่ชื่อว่า .tv ซึ่งโดเมนนี้สามารถทำรายได้ให้กับประเทศหลายล้านดอลลาร์ต่อปีกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 นาอูรู ขนาดพื้นที่ 8.1 ตารางไมล์ หรือคิดเป็น 21 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ 9,591 คน นาอูรูเป็นสาธารณรัฐอิสระที่เล็กที่สุด และเป็นประเทศที่เป็นเกาะเล็กที่สุดในโลก แต่ต้องขอบอกกันก่อนนะครับว่าประเทศนี้ไม่มีเมืองหลวงนะครับ และที่สำคัญประเทศแห่งนี้ยังไม่มีระบบขนส่งสาธารณะ ทำให้ประชากรส่วนใหญ่จะมียานพาหนะส่วนตัวไว้ใช้เป็นของตนเอง เพื่อใช้ในการเดินทางไปบนถนน ซึ่งถนนก็มีระยะเพียง 25 ไมล์เท่านั้น และด้วยปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวต้องการจะมา และอีกทั้งประชากรที่นี่กว่า 70% ยังเป็นโรคอ้วนอีกด้วยนะ อันดับที่ 4 The Principality of Seborga ขนาดพื้นที่ 1.9 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นประมาณ 4.91 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัย 312 คน ประเทศจำลองแห่งนี้ตั้งอยู่บนดินแดนทางตอนเหนือของอิตาลี ใกล้กันกับชายแดนฝรั่งเศส มันถูกก่อตั้งขึ้นมาในปี 1960 และปกครองในแบบราชาธิปไตย และที่สำคัญนะครับ พวกเขาก็มีกองกำลังป้องกันตนเองอีกด้วยนะ ในประเทศแห่งนี้จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม1คน และมีทหารเฝ้าเขตชายแดน2คนเท่านั้นเอง อันดับที่ 3 The Sovereign Military Order of Malta หรือคณะทหารองค์อธิปัตย์แห่งมอลตา ขนาดพื้นที่ 0.012 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นพื้นที่ 0.01 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 113,500 คน ดินแดนแห่งนี้จะแตกต่างจากนครรัฐวาติกัน ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในอาณาเขตของกรุงโรมในประเทศอิตาลีเหมือนกันก็ตาม ซึ่งมันจะถูกเรียกว่าคณะทหารองค์อธิปัตย์แห่งมอลตา ซึ่งมีพื้นที่เพียง 0.01 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยตึก 3 ตึก ซึ่ง 2 ใน 3 ตึกนั้นจะมีพื้นที่ตั้งอยู่ในกรุงโรม และอีก1ตึกจะไปอยู่บนเกาะของมอลตา ประเทศนี้มีเงินตราและสแตมป์รวมทั้งพาสปอร์ตเป็นของตนเอง อีกทั้งประชากรในประเทศก็มีสิทธิ์เข้าประเทศได้ในหลายประเทศทั่วโลก และนอกจากนี้ประเทศนี้ยังเป็นประเทศเดียวที่ประกาศใช้ภาษาลาตินเป็นภาษาทางการอีกด้วย อันดับที่ 2 The Principality of Sealand ขนาดพื้นที่ 0.015 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นประมาณ 0.004 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัย 27 คน นี่คือประเทศจำลองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก มันถูกตั้งอยู่บนเสาสองต้นในทะเล ห่างจากชายฝั่งของสหราชอาณาจักรไปเพียง 6 ไมล์ทะเลเท่านั้น ในอดีตที่นี่เป็นป้อมปราการที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เพื่อใช้เป็นสถานีวิทยุกระจายเสียง และต่อมาได้ประกาศตัวเป็นอิสระในปี 1967 ซึ่งปัจจุบันถูกปกครองโดยสมเด็จเจ้าฟ้าชายไมเคิล ซึ่งมีรัฐธรรมนูญ ธงชาติ เพลงชาติ สกุลเงิน สแตมป์รวมถึงหนังสือเดินทาง ซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนสนใจจะซื้อของที่ระลึก เขาก็มีเว็บไซต์ของประเทศ เปิดไว้ซื้อขายของที่ระลึกออนไลน์อีกด้วยนะ อันดับที่ 1 The Republic of Molossia ขนาดพื้นที่ 0.02 ตารางไมล์ หรือคิดเป็นประมาณ 0.055 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ 7 คน ในปี 1999 ประเทศจำลองแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยเควิน บอช ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ประชากรในประเทศแห่งนี้ประกอบไปด้วย นายเควิน ครอบครัวของเขา หมา 3 ตัว แมว 1 ตัว และกระต่าย 1 ตัว ถึงแม้ว่าประเทศแห่งนี้จะมีผู้อาศัยเพียงแค่ 7 คน แต่มาเลเซียก็มีตราประจำชาติ ธงชาติเป็นของตนเอง อีกทั้งยังมีโทษประหารสำหรับอาชญากรรมที่ร้ายแรง นอกจากนี้เขายังมีโครงการอวกาศ และมีหนังสือเดินทางเป็นของตนเอง โดยในเดือนพฤษภาคมปี 2017 ที่ผ่านมา มาเลเซียได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 40 คนแล้ว